นำขบวนโดยโรงเรียนสตรีศึกษา Forward Pass Saket Pride Festival สองพันยี่สิบห้า ขบวนของเราได้เริ่มต้นแล้ว และนี่คือขบวนเดินรณรงค์สร้างความรับรู้และความเข้าใจความเสมอภาคระหว่างเพศ วันนี้ทุกท่านได้ร่วมเฉลิมฉลองในเดือน Pride Month นะครับที่ลานหน้าหอโหวดจังหวัดร้อยเอ็ดครับ และนี่คือขบวน แอล จี บี ที คิว ผู้มีความหลากหลายนะครับ เพื่อสิทธิความเท่าเทียมของจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้ถ้าใครเห็นช่างภาพนะครับ ช่างวิดีโอที่ลายล้อมอยู่ที่ลานหน้าหอโหวดซี ให้ไฮ ยิ้มให้ได้เลยนะครับ ตามด้วยขบวนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดและท่านผู้ใหญ่นะครับที่เมตตาโครงการดีๆของเรานะครับ สนับสนุน แอล จี บี ที คิว มาตลอดเลยนะครับอ่ายิ้มหน่อยครับโว้ สวยมากๆนะครับ โอ้โหธง แอล จี บี ที คิว ของเราครับ ตามมาติดๆกับ วิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ดนะครับ เด็กๆ ผู้มีความหลากหลาย แอล จี บี ที คิว ของเราจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ดครับอ่า ตามติดๆมาด้วยเท่าเทียมทุกหัวใจหลากหลายอย่าง ภาคภูมินะครับ Saket Pride ปีนี้จากทีม Active นะครับ โอ้ยชอบ Active มากนะครับ เห็นตอนแรกที่แบบออร่า charisma แบบพุ่งมามากนะครับ ขอบคุณ Active นะครับที่เดินทางมาร่วม Saket Pride ในวันนี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ yes อย่างนั้นแหละนะครับ นี่คือรันเวย์ของทุกคนโบกมือสวยๆนะครับอ่ะใครทำธงตกเนี่ย โอเค Active Active นี่มาจากมาจากหลายจังหวัดนะครับ โอ้โห และทีมต่อไปครับจากพมจังหวัดร้อยเอ็ดครับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สาวสวยขอเสียงหน่อย เป็นตัวของตัวเองด้วยความภาคภูมิใจภายนะเออซ้ายเออขวาไปเดินเท่าเทียมทุกหัวใจไปกับ Saket Pride สองพันยี่สิบห้า ครับ และขบวนที่ตามมาติดๆนะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด สนุกนะครับ เมื่อกี้ต้องมาชม มารอบเดียวเองเธอ เอ้าธงขึ้นสูงๆหน่อยลูกสะบัดบุ๊บบ๊ะบุ๊บบ๊ะบุ๊บบ๊ะนะคะ อันนี้คือธงอะไรครับ ธงมหาลัยเหรอลูก เดี๋ยวลมจะพาพวกเธอบินไปบนท้องฟ้านะครับ โอ้โหพี่ต้นของเราครับ พี่ต้นกับพี่นดา สวยมาก
หนักมาก
สุดยอดครับ และนี่คือแกนนำระดับประเทศนะครับที่มาร่วมสร้างสรรค์กิจกรรมดีๆและให้กำลังใจ ไพรสาเกตร้อยเอ็ดครับ พี่ดาดากับพี่ต้น โอ้โห จัดปีกให้พี่ต้นหน่อยครับ สวยมาก โอ้โห ลมมาแล้ว สยายปีกและบินไปเลย Sex Worker ไม่ใช่อาชญากรรม สนับสนุนพรบคุ้มครองผู้ให้บริการทางเพศนะครับ พนักงานบริการทุกคนทางเพศต้องไม่ผิดกฎหมาย โอ้โห สู้ๆครับ
มาไม่มาแม่
อ้าวผู้จัดวิ่งตาม
มาทำงานจาก
ขอบคุณครับ
เก็บเงินมาสู่ขอสร้างไว้ มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวบาง นั่งตั้งแต่ป่าที่ป่าเรา เรียงราย น้ำตาไหล ส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง อยากแต่เจ้า นั้นเป็นไฟ เป็นลายตาม อายเป็นสักนะ มาครับมาอย่าลืมไป เด้อ บอกมือกลองก่อนนะ เอามันไปคมขืนในในบอกมือกลอง อายคิดหอดเจ้า คือนั้นคิดหอดพี่ ก็อยากจากไปดี น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจ มาทำงานจาก เก็บเงินละสู่ขอสร้างไว้ มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวบาง นั่งบังจะป่าที่ป่าเงา เรียงราย น้ำตาไหล ส่วนหัวใจยังอยู่กับ
เข้าแปด แปด ฮะ แปด รวมหมด แปดหู หกแปดสอง วันนี้เข้าสองหู
ขอบคุณครับ ใจรถที่นา ขอบคุณครับ รถเจ้ามันคือช้าเราเนี่ย ขอบคุณครับ